กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า เรามารับชม เรามาสรุปกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ09นะคะ09มานะคะ0990ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะแอดมินก็ย้ำทุกครั้งนะคะ ส่วน44ล่างนะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยปกติ07นะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วน75นะคะก็ไม่มีนะคะหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า นอย VIP 69นะคะ69ก็มานะคะ6996ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะ ส่วน42นะคะก็หลุดไปนะคะ สรุปเข้ามา2นอยนะคะนอยพิเศษมาบนนอย VIP ก็มาบนนะคะ วันนี้มานะคะพี่น้องจ๋า ว้าวหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ๋าเรามารับชมของวันนี้กันเลยจ้า กระดาษกันเลยเนาะพี่น้อง วันเดียวแอดมินเขียนเสร็จแล้วจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะแป๊บหนึ่งขอเขียนก่อนนะคะวันที่14 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทาง ฮานอยนะคะ ฮานอย สูตร ชุด1เม็ดเดียวนะคะแอดมินก็เขียนไปสูตรแล้วพี่น้องไม่เป็นไรนะคะ เม็ดเดียวนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่1นะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี4 2นะจ๊ะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามารูด1กันนะคะก็จะมี10 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นชัดๆ จะได้เห็นชัดๆนะคะพี่น้องจ๋า นี่อาจจะมี กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะคะแอดมินก็ซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะมี17 15 19 10 1 2 3 4แล้วก็12นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครได้สูตรไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดมินรู้ด้วยนะจ๊ะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะกราบสวัสดีจ้า